สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็อยู่ที่ช่อง YouTube นะคะ ของยุพาวรรณ บุญบุตรนะคะยูทูบเบอร์คนเลี้ยงงัวนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะคะ การจัดส่งงัวนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็จะเป็นงัวแม่ลูกนะคะงัวแม่ลูกหนึ่งโคมนะคะแล้วก็เป็นงัวตัวผู้3ตัวนะคะ ค่ะงัวแม่ลูกนะคะ ราคาพร้อมจัดส่งนะคะ อยู่ที่52,000 บาทนะคะค่ะงัวตัวผู้3ตัวนะคะ ราคา 74,000 บาทนะคะงัวตัวผู้เฉลี่ยก็เป็นตัวละ 24,600 กว่าบาทนะคะ ค่ะงัว 24,600 กว่าบาทสิโตส่ำใดนะคะงัวแม่ลูก 52,000 บาทสิโตส่ำใด เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงคอกของลูกค้าแล้วนะคะ ค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองห้าง อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็บ่ไกลจากคอกของช่องยุพาวรรณ บุญบุตรนะคะ ค่ะ เป็นลูกค้าเก่านะคะ คุณพี่ยุ่นนะคะ เป็นลูกค้าเก่าที่เคยซื้องัวตัวผู้นะคะ ลูกผสมชาโลเลมาจากเฮาหลายโตแล้วนะคะก็ขุนแล้วนะคะ 4-5 เดือนก็จับส่งตลาดโคเนื้อนะคะก็พอมีกำไรนะคะ พี่เพิ่นก็เลย ให้เราจัดส่งให้อีกนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็มาลงคอกให้คุณพี่นะคะ คุณพี่ยุ่น5โตนะคะ ค่ะก็จะเป็นงัวแม่ลูกนะคะงัวแม่ลูก1คู่นะคะ ราคาพร้อมส่งนะคะ พร้อมฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงนะคะ ค่ะแม่ลูกคู่นี้นะคะ ราคา 52,000 บาทนะคะ เป็นงัวลูกผสมชาโลเล่นะคะ ลูกเป็นตัวผู้นะคะ ลูกอายุ 3 เดือนนะคะ แม่เป็นงัวลูกแรกนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะ เป็นแม่ลูกนะคะ ค่ะกะส่งฟรีถึงหน้าคอกนะคะ ฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงให้พร้อมนะคะ ค่ะงัวตัวผู้นะคะ ลูกผสมชาโลเล่2ตัวนะคะ แล้วก็เป็นลูกผสมแองกัสตัวหนึ่งนะคะ ค่ะตัวที่น้อยนะคะ ตัวน้อยก็มูความสูงนะคะ110เซนติเมตรนะคะค่ะขยับมาตัวกลางเป็นตัวสีเทานะคะ ตัวเทานี่115เซนติเมตรนะคะค่ะแล้วก็เป็นตัวลูกผสมแองกัสนะคะ จะอยู่ที่120เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือรอบที่สองเนาะที่ลงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิสัมภาษณ์เอื้อยเพิ่น เพราะว่ามีคนที่อยากเลี้ยงใหม่นะเอื้อยเขาถามว่าเลี้ยงอ้วนแล้วมันมีหม้องขายบ่ยากบ่ที่เลี้ยงอ้วนแล้วมีหม้องขาย
หม้องขายบ่อึด
บ่ขายบ่อึดเนี่ยนะคะ
มีว่าแต่มีงัวขาย
อ๋อว่าที่มีงัวอ้วนเนาะอ๋อจากที่ได้เลี้ยงมาแล้วรอบมาหันออกจักโตเหรอ
ออกสี่
ออกสี่ พอมีกำไรบ่
มีอยู่จ้ะ
โอ้เพราะว่ามีคนถามหลายว่าโอ้ยเลี้ยงอ้วนแล้วก็จักสิมีหม้องขายบ่แล้วมีกำไรอีหลีบ่จั่งซี้นะ ได้โตละจักบาทคะกำไรเฉลี่ย
ประมาณตัวละ5-6,000อยู่ค่ะ
ตัวละ5-6,000เนาะ
อย่างบ่ได้ก็สิอยู่ประมาณ3,000นี่ครับ
อ๋อของพี่นี่เลี้ยงจักเดือนคะเมื่อกี้
เลี้ยงห้าจ้ะ
5 เดือนเนาะ มีกำไรแน่นอนแม่นบ่คะ
จ้ะ
หม้องขายนี่บ่อึดว่าติมีงัวอ้วนเนาะ
บ่อึดหม้องขาย
เพราะว่าบางคนก็อยากเลี้ยงแต่จักสิไปขายไสหยังจั่งซี้นะ
ขายกฤษดาก็ได้ มื้อวานก็คุยกับอีอุ๋ยอยู่มื้อวานนี้เข้าไปอยู่
อ๋อ
อีอุ๋ยก็ว่า94 95
กฤษดานี่คือเป็นเจ้าของอาหารที่เราเอามากินแม่นบ่คะคือนี่เราบ่มีข้อผูกมัดบ่มี
แม่น
MOU แม่นบ่คะแต่ถ้าเราเลี้ยงอ้วนเราพอใจสิขายไสก็ได้
บ่จ้ะ จ้ะ
อ๋อขายนำเพิ่นก็ได้หรือขายข้างนอกก็ได้
ขายเคียงก็ได้ทางนอก
อ๋อแต่หมู่บ้านออกให้เคียงแม่นบ่คะออกโลละจักบาทคะ
จ้ะ 95จ้ะ
ออก95นะคะ4โตประมาณเหลือพอ30,000บ่คะ
20,000กว่าจ้ะ
20,000กว่าเนาะอ๋อ5 เดือนนะคะ อันนี้ก็คือ บ่ได้เลี้ยงแต่งัวนะคะ อันนี้คือกรีดยางนำเฮ็ดนานำ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็มีงัวแม่ลูกนำ
แม่นจ้ะ
โอ้เบิ่งแหน่พี่น้องสองคนเฮ็ดได้หลายคัก ไอ้บัดนี้ระบบการเลี้ยงนี่ให้อิหยังแหน่
ก็ให้หญ้าให้เฟืองให้หัวอาหารค่ะ
หญ้าเฟืองแล้วก็อาหาร
แต่ว่า อันยามเช้านี่อันช่วงใหม่ๆมันก็กินบ่หลายเนาะค่ะแต่ว่าอันเดี๋ยวนี้ช่วงสิใกล้สิเอาออกมันก็ประมาณ3โลช่วงใหม่ๆก็โล2โลค่ะ
ต่อคาบ
แม่นจ้ะเช้าแลง
อ๋อมื้อหนึ่งให้สองคาบเนาะค่ะเนาะ
จ้ะเช้าแลง
ก็คือว่าไงว่าหม้องขายมีแน่นอน
จ้ะ
กำไรนี่คือเหลือแน่นอนขึ้นกับว่าเราสิเฮ็ดได้น้อยได้หลายแม่นบ่คะ จ้าโอเคขอบคุณเอื้อยหลายๆนะคะ ที่ให้ความรู้บางคนก็ มือใหม่คือกันเนาะอันนี้ก็ถือว่ารอบที่สองแม่นบ่คะนี่เพิ่งเอามาลงให้ใหม่นี่รอบที่สองนะคะ รอบแรกก็ขายไปแล้วก็ถือว่าพอมีกำไรแน่นะคะ ก็งัวแม่ลูกก็เลี้ยงนะคะบ่ได้เฮ็ดแต่งัวขุนนะคะ อันนี้คือ ฟาร์มใหม่ตัวนี้ฟาร์มตัวนั้นฟาร์มเก่าใส่งัวแม่ลูกตัวนี้ฟาร์มใหม่ นี่นะคะ ระบบการเลี้ยงก็จะให้ อาหารเช้าแลงนะคะก็มีหญ้ามีฟางอันนี้ลงใหม่นะคะ ฉีดยาไว้แล้วก็เป็นร่างมาตรฐานนะคะ เป็นคอกปูน ค่ะคอกพี่ยุ่นนะคะแม่นเนาะ
จ้ะ
จะอยู่บ้านหนองห้าง
น้อง ห้าง
ตำบลหนองห้างอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะถ้ามีผู้สนใจอยากมาเบิ่งว่าเลี้ยงจังไดนี่มาได้บ่
มาได้จ้ะ
ได้เดี๋ยวให้เบอร์โทรเนาะให้เบอร์โทรติดต่อนะคะเพื่ออยู่ไกลๆอำเภอเบญจลักษ์เฮาเนี่ยนะคะก็มา เบิ่งนำเอื้อยเพิ่นได้นะคะ มีกำไรแท้แน่นอนบ่อึดหม้องขายเพิ่นว่านะคะ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ